งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ครูคือผู้อุทิศตนเพื่อการงานแห่งชีวิตและเพื่อศิษย์ทุกคน ราตรีกสินา อำลาด้วยหัวใจ สายใยปทุมวิทยากร สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แด่คุณครูผู้เกษียณอายุราชการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนปทุมวิทยากร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง ในวาระเกษียณอายุราชการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการวัดวงคำพันธ์ ครูประภารัตน์เสงี่ยมศักดิ์ ครูเพ็ญศรีพินโท และนายเทพฤทธิ์เปลี่ยมนอง หลายสิบปีที่พ้นผ่านการหมุนเปลี่ยน สู่เกษียณมุทิตาสง่าสม อุทิศจิตวิญญาณน่าชื่นชม เพื่อเพาะบ่มอุดมการณ์สารความดีในวัดวงคำพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมวิทยากร หรือพี่วัด ผอ.วัดของพี่น้องครอบครัวปทุมวิทยากร ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนปทุมวิทยากร สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกสังคมศึกษา จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ด สำเร็จการศึกษาปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รับราชการครูครั้งแรก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตำแหน่งครูสองระดับสอง โรงเรียนบ้านลุมพู ตำบลน้ำเกลี้ยง กิ่งอำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี สมรสกับนางสำราญวงคำพันธ์ ครูโรงเรียนไมตรีจิตไทยอเมริกัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสาม มีบุตรชายสองคน คติประจำใจในการทำงาน จงเตือนตนด้วยตนเอง ชีวิตหลังเกษียณ ใช้ชีวิตที่สงบสุขตามอัตภาพของตนเอง อย่างพอเพียงในหมู่บ้านในชุมชน ที่บ้านตำบลคำไฮใหญ่ อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี ครูประภารัตน์เสงี่ยมศักดิ์ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนปทุมวิทยากร หรือพี่อ้อมของน้องๆ สอนในระดับชั้นประถมวัย สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี วิชาเอกคหกรรมศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ วิทยาเขตมหาสารคาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด รับราชการครูครั้งแรก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านหนองกุงดอนตาเขสามัคคี อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี รวมอายุราชการ สามสิบสี่ ปี สถานภาพโสด คติประจำใจในการทำงาน ยิ้มให้เยอะ หัวเราะให้กว้าง รักตัวเองให้พอ มีความสุขกับชีวิตและการทำงานในทุกๆวัน ชีวิตหลังเกษียณ พักผ่อนท่องเที่ยว และพักที่บ้านถนนพลแพน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ครูเพ็ญศรีพินโท ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนปทุมวิทยากร พี่เพน แม่เพน หรือพี่จุ๋มของน้องๆทุกคน สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี วิชาเอกบรรณารักษศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม รับราชการครูครั้งแรก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบสาม ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านตาแท่น ตำบลบึงมะลู อำเภอกันทลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ รวมอายุราชการ สามสิบห้า ปี สมรสกับร้อยตำรวจเอกเวชพินโท มีบุตรธิดาสองคน คติประจำใจในการทำงาน ขยันซื่อสัตย์อดทน ทำงานให้ดีที่สุดทุกวัน ชีวิตหลังเกษียณ ดูแลสุขภาพ พบปะพูดคุยสังสรรค์กับครอบครัว เพื่อนฝูงและญาติญาติ ทำกิจกรรมทางศาสนาให้จิตใจสงบมีสุข ทำนาทำสวนอยู่กับธรรมชาติ และให้รางวัลชีวิตกับการท่องเที่ยวบ้าง และจะพักที่บ้านน้ำพลาซอยรุ่งโรจน์ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายเทพฤทธิ์เปลี่ยมนอง ช่างไม้สี่โรงเรียนปทุมวิทยากร หรืออังเคิลเทพ บุคลากรสนับสนุนกำลังสำคัญของโรงเรียนปทุมวิทยากร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด รับราชการครั้งแรก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตำแหน่งนักการภารโรงโรงเรียนบ้านปลาดุก อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี แล้วย้ายมาที่โรงเรียนปทุมวิทยากร รวมอายุราชการ ยี่สิบเจ็ด ปี สมรสกับนางพนาวันเปลี่ยมนอง มีบุตรธิดาสองคน คติประจำใจในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุดไม่ต้องรอวันข้างหน้า ชีวิตหลังเกษียณ ทำการเกษตรพอเพียง และจะพักที่บ้านตำบลโพนทัน อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยะโสธร ความทรงจำความผูกพันและหัวใจที่งดงาม ของทั้งสี่ท่านจะเป็นพลังผลักดันและเป็นสายลมใต้ปีก ให้น้องๆได้ระลึกถึง ประทับไว้ในหัวใจตลอดไป เพราะพวกเราคือครอบครัวปทุมวิทยากรนิรันดร์ พี่จะลาอาลัยด้วยใจรัก ถึงเวลาพี่ได้พักดังที่ฝัน ขอเทพไทยให้ผลดลบันดาล ทุกคืนวันประสบสุขสนุกสบาย น้องทุกคนจะสานต่อพี่ก่อกิจ สิ่งพี่คิดปูวางแนวทางให้ จะสืบทอดเจตนาให้ก้าวไกล โดยอาลัยและความรักจากทุกคน
ครับ ผม นายวัฒน์ วงศ์พันธ์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมวิทยากรสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง รู้สึก เป็นเกียรติและก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาดำรงตำแหน่ง ที่โรงเรียนปทุมวิทยากรเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปัจจุบันปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เจ็ดพ.ศ. ซึ่งถือว่าเป็นอีก ช่วงหนึ่งของระยะเวลาการปฏิบัติราชการในการรับราชการครู ในตำแหน่งผู้บริหารที่ อาจจะ ถือว่า ยาวนานในช่วงของการเป็นผู้บริหารในการลงตำแหน่งในแต่ละโรงเรียน ผมเองมาอยู่ที่นี่ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความ ตั้งใจ นะครับว่า เรามาอยู่ปทุมวิทยากรจะทำยังไง จะทำให้สถานศึกษาแห่งนี้ นะครับมี คุณภาพมาตรฐานที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ต่อจากผู้บริหารท่านก่อนๆนะครับที่ได้ พัฒนามา ครั้งแรกก็หนักใจอยู่นะครับว่าเออเมื่อมาอยู่แล้วจะทำยังไงเพราะเรามาจากผู้บริหารใน ผู้บริหารชายขอบ มาร่วมกับผู้บริหารที่อยู่ใน กลางเทศบาล แล้วก็เมืองหนึ่งนั้นถือว่าเป็นสถานศึกษาที่ สำคัญของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่งหรือของจังหวัดอุบลราชธานี ที่จะต้อง เร่งคุณภาพโดยเฉพาะในเรื่องของวิชาการ การพัฒนาคุณภาพ วินัยคุณธรรมจริยธรรมของลูกนักเรียนการพัฒนาครูบุคลากรตลอดจนการประสานสัมพันธ์กับเครือข่ายหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับณวันนี้ปทุมวิทยากร เจริญเติบโตก้าวหน้ามาตามลำดับ โดยนะครับตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับเราประเมินศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาในระดับประเทศ หลังจากนั้นในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราประเมินโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน ซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนเดียวในจังหวัดอุบลราชธานีที่ได้รับรางวัลนี้นะครับและในปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เราประเมินสถานศึกษา พระราชทานในระดับก่อนประถมศึกษาขนาดกลางแล้วก็ผ่าน นะครับได้รับรางวัลและปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานในระดับมัธยมศึกษาขนาดกลางแล้วก็ผ่านในระดับประเทศแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเราประเมินประถมศึกษาขนาดใหญ่ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในการขับเคลื่อน โดยอาศัยการประเมินเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนมาตามลำดับทำให้ปทุมวิทยากรมีมาตรฐานที่สูงขึ้น อีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของการ ปรับหลักสูตรเพื่อพัฒนางานวิชาการ ให้ตอบรับกับความต้องการของผู้เรียนและก็ผู้ปกครองในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผมมานี่ มองเห็นว่าหลักสูตรยังยังล้าหลัง แล้วก็ไม่สนองความต้องการกับผู้ปกครองกับลูกนักเรียนที่จะมาเข้าเรียนที่โรงเรียนปทุมวิทยากรก็เลยปรับหลักสูตรเป็นห้องเรียนพิเศษ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็น นะครับห้องเรียน เอส เอ็ม อี เน้นในเรื่องของคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และก็ภาษาอังกฤษแล้วก็ เอส เอ็ม ซี เน้นเรื่องของคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และก็คอมพิวเตอร์ นักเรียนสามารถสอบติดคณะแพทยศาสตร์ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งถือว่าเป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของโรงเรียน ซึ่งเมื่อก่อนเราสอบติดเภสัช สอบติดพยาบาลศาสตร์มหิดลสอบติด วิศวศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์หรือครุศาสตร์ของมราชภัฏอุบลราชธานี หรือมอุบลซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ที่ เป็นความสำเร็จของผู้เรียนที่ จบจากชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายของโรงเรียน ปทุมวิทยากรของเรานะครับ ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่ผู้ปกครองนั้นได้ได้ส่งลูกเข้ามาเรียนที่นี่ครับ ส่วนในเรื่องอื่นๆนะครับในเรื่องของ การประชาสัมพันธ์การประสานงานเราได้รับนะครับ ความร่วมมือเป็นอย่างดีจากเครือข่ายสถานศึกษาที่หนึ่งเมืองหนึ่งได้รับความอนุเคราะห์ได้รับความเมตตาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่งซึ่งนำโดยท่านดรวรวิทย์โสภาพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ตลอดจนท่านผู้บริหารในเขตพื้นที่นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีและที่สำคัญ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือครอบครัวปทุมวิทยากร ถือว่าเป็นครอบครัว อบอุ่นเป็นตัวอย่างของ วัฒนธรรมองค์กรนะครับที่มีความรักความสมัครสมานสามัคคีกันในหมู่คณะนะครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดเด่นของโรงเรียนด้วยสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยสภาพแวดล้อมที่ เอื้อต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับทำให้ ผมตัดสินใจอยู่ที่นี่ นะครับจนเจ็ดพศ ต้องขอบคุณนะครับคณะผู้บริหารคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานคณะครูบุคลากรและก็ลูกนักเรียนตลอดจนผู้ปกครองหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับที่ได้ความเมตตาผมมา ในระยะเจ็ดพศ ให้อยู่อย่างมีความสุขเราอยู่แบบเราอยู่กันแบบเป็นพี่เป็นน้องมีอะไรก็ปรึกษากันแล้วก็จะระลึกถึงคุณงามความดีของท่าน ที่ได้มอบให้ผมนะครับตั้งแต่มาครั้งแรกจนกระทั่งถึงในวันนี้กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็มีสิ่งใดที่ทำให้ท่านไม่พอใจก็ขอขออภัยอโหสิกรรมให้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณไว้ณโอกาสนี้กันนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูประภารัตน์เสงี่ยมศักดิ์คุณครูอ้อมนะคะ สอนชั้นอนุบาล ก็อยู่ปทุมวิทยากรมา ยี่สิบแปด ปีเต็มๆ รักและผูกพันกับโรงเรียนนี้มาก ผ่านผู้บริหารมาหลายรุ่นทุกๆท่าน ทั้งผู้บริหารและคณะครูทุกคนช่วยกันสร้างปทุมวิทยากร จากที่เราเป็นโรงเรียนที่อยู่ท้ายๆ แต่ว่าเราเป็นโรงเรียนที่ให้โอกาสกับเด็กด้อยโอกาสทั้งหลาย เด็กหลายๆคนที่จบจากที่นี่ไป ได้มีความรู้ ได้สามารถสร้างตัวเองให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ตอนนี้จะเกษียณแล้ว ก็อยากฝากที่ปทุมวิทยากรนี้ ให้กับผู้บริหารท่านต่อไปและคณะครูที่น้องๆที่เข้ามาอยู่ตอนนี้ ได้ช่วยกันสร้างโรงเรียนและให้โอกาสเด็กๆต่อไป ขอบคุณสำหรับน้ำใจ ความผูกพัน กำลังใจต่างๆ ที่มอบให้แก่กันมา ความทรงจำดีๆเหล่านี้จะอยู่ในใจตลอดไป ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเพ็ญศรีพินโท ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนปทุมวิทยากร ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ได้ ทำงานอยู่ที่โรงเรียนปทุมวิทยากร ได้ร่วมงานกับคุณครูทุกท่านด้วยความรักความผูกพัน เสมือนพี่น้อง รู้สึกใจหายที่จะต้องจากกัน ขอขอบพระคุณ ท่านผู้บริหาร และเพื่อนร่วมงานทุกท่าน ขอบคุณที่คอยให้กำลังใจ กันเสมอมา ขอบคุณที่คอยช่วยเหลือและแบ่งปันในทุกๆเรื่อง ขอบคุณที่มีรอยยิ้มให้กัน ขอบคุณที่นับถือคิดถึงกันห่วงใยกัน ทุกสิ่งอย่างจะอยู่ในความทรงจำที่ดีตลอดไป ในการทำงานรับราชการทำให้ดิฉันได้มีโอกาสทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ในฐานะที่เป็นบุคลากรทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ แม้ว่าจะเกษียณอายุราชการแล้ว หากมีสิ่งใดให้ช่วยเหลือให้ความร่วมมือก็ยินดีเสมอ หลังจากนี้ดิฉัน จะได้มีเวลาพักผ่อนตามที่ใจต้องการ ทำงานอดิเรกที่ชื่นชอบและได้ใช้เวลากับครอบครัวให้มากขึ้น ก็ขอให้ชีวิตหลังการเกษียณเต็มไปด้วยความสุขในทุกๆวัน ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานต่อไป หากสิ่งใดที่ดิฉันได้ก้าวล่วงเกิน โดยไม่ได้มีเจตนา ก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วย ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเทพผลิตเปี่ยมนองอังคันเทพนะครับ วันนี้ก็ เป็นวัน ที่ครบรอบเกษียณ ดีใจที่มาอยู่โรงเรียนปทุมวิทยากรนะครับ สิ่งไหนที่ผมล่วงเกินครูบาอาจารย์ทั้งกายวาใจผมก็ขอโทษณที่นี้ด้วยนะครับ และก็เพื่อนร่วมงานใน ขอให้มีความสุขทุกคนนะครับสวัสดีครับ
เนื่องในโอกาสที่ท่าน บุคลากรของโรงเรียนปทุมวิทยากร จะเกษียณอายุลงในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มีท่านผอ.วัด วงคำพันธ์นะคะ และคุณครูเพ็ญศรี พิมโท คุณครูประภารัตน์เสงี่ยมศักดิ์ และ นายเทพฤทธิ์เปี่ยมนองนะคะ นักการภารโรง ซึ่งได้ ร่วมแรงร่วมใจในการพัฒนาโรงเรียนของเราในด้านทั้งสี่ท่านนะคะ ดิฉันในนาม ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนนะคะ ก็ขอให้ ทั้งสี่ท่านนะคะ ได้ดำเนินชีวิต ใน เริ่มต้นชีวิตในถนนสาย หกสิบเอ็ด ที่จะมาถึงในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ด้วยความสุข แล้วก็ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ได้มีโอกาสได้อยู่กับลูกหลานใน ห่วงของการเกษียณอายุราชการขอให้ท่าน มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ลานะครับ
มีความสุขมากๆนะคะ
สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอให้โชคดีครับ ด้วย
รักและผูกพัน สายสัมพันธ์ สายมองไกล